คำว่าคนใจบุญใครก็อยากใกล้ ใครก็อยากพูดด้วยใครก็อยากคบ ใครก็อยากสนทนาหากคนคนนั้นเป็นคนใจบุญ เราเนี่ย ไปไหนๆเราก็พยายามอธิษฐานจิตเสมอๆว่า ขอได้พบ ขอได้เจอคนใจบุญ คนใจบาปนี่เราไม่อยากเจออย่างแน่นอน วันนี้เรามาถึงธรรมะตอนที่ 1389 นะคุณโยมนะ การไลฟ์สดธรรมะถึงตอนที่ 1389 คนใจบุญเป็นยังไง ใจบุญกับใจบาปไม่เหมือนกันนะ ใจบาปก็คือใจบ้า คนที่คิดชั่ว คนที่พูดชั่วคนที่ทำชั่ว ชื่อว่าเป็นคนใจบาป คนที่คิดดีคนที่พูดดีและคนที่ทำดี ชื่อว่าเป็นคนใจบุญ เราอยากคบเราอยากเจอเราอยากเห็น เราอยากให้ใครเข้ามาในชีวิตของเราโยม เราอยากให้คนใจบุญ เข้ามาในชีวิตของเราเราไม่ได้อยากให้คนใจบาปเข้ามา จะอยู่อาศัย จะคบกับใคร จะไปทำงาน เราก็อยากทำงานกับคนใจบุญใจดี ไปในที่ใดๆขอภาวนาให้เจอแต่คนใจบุญใจดีนะ เวลาหลวงพ่อ ให้พรโยมหลวงพ่อก็จะให้พร เสมอๆว่าสาธุโยม ขอให้โยม มีบุญตามรักษา ขอให้เทวดาตามคุ้มครองโยมนะ แล้วเวลาโยมไปไหนๆขอให้โยมได้เจอแต่คนใจบุญ ได้เจอแต่คนใจดีใจงามนะโยม นี่ เราก็อยากเจอแบบนี้ใช่ไหมโยมปาการ์ตูนใช่ไหมโยมปาการ์ตูนบอกว่าคนที่พูดดีคิดดีทำดีเจ้าค่ะใช่แล้วเป็นคนใจบุญ เวลาเราไปคุยด้วย คำพูดคำจาที่ดี ความคิดที่ดี พาไปไหนก็ไปในที่ดีๆพาไปทำบุญพาไปวัดพาไปนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา พาไปแจกเสื้อผ้าเด็กพาไปแบ่งปัน ทำอาหารแจกเด็กบนดอยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นคนใจบุญใจดีใจงาม วันนี้หลวงพ่อจะพาเช็ค ดิส ก็คือเช็คตัวเราเองว่า เราเข้าข่ายเป็นคนใจบุญใจดีหรือไม่ เราเข้าข่ายเป็นคนใจบุญใจดีหรือไม่ เราลองเช็คตัวเราเองว่าเราเป็นคนที่เข้าข่ายเป็นคนใจบุญใจดีหรือไม่ คนใจบุญในทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้หมายถึงแค่ว่าคนคนนั้นเป็นคนที่เสียสละเงินทอง ไม่ใช่หมายถึงว่าคนนั้นเป็นคนรวยนะ แต่หมายถึงคนที่ขัดเกลากิเลส ให้สะอาดและกว้างขวางยิ่งขึ้นเรียกว่า คนคนนั้นเป็นคนใจบุญและใจดี เราลองเปลี่ยนจากการเป็นผู้รับมาเป็นผู้ให้ ถ้าเราเป็นผู้ให้เราจะรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราเป็นผู้รับก็จะรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง แก่นแท้ของคนที่ใจบุญ ก็จะเป็นแก่นแท้ที่นำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิต เราอยู่ยังไงเราทำอะไรเนี่ย เราก็จะเป็นคนที่มีแก่นแห่งความเป็นผู้ใจบุญอยู่ในหัวใจ อย่างแรกเลย การเป็นคนใจบุญใจดีเนี่ย ต้องเป็นคนที่ให้อย่างไม่หวังผล ภาษาพระภาษาบาลีคือ นิพพัทธทานะ นิพพัทธทานะหรือนิพพัทธทาน คือการผู้ที่คนคนนั้นเสียสละ คนคนนั้นเป็นผู้ให้คนคนนั้นเป็นผู้ที่ทำบุญแล้วไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร ซึ่งคนใจบุญใจดีที่แท้จริงเนี่ย จะให้ด้วยความรู้สึก สละออก ไม่ใช่ให้ด้วยความรู้สึกอยากแลกเปลี่ยนเช่นให้อะไรใครไป คอยดูนะ เขาจะรู้ถึงบุญคุณฉันไหม คอยดูนะ เวลาที่ฉันเดือดร้อนเขาจะช่วยฉันคืนไหม คอยดูนะ ฉันจะได้อะไรจากเขาบ้าง คอยดูนะ เขายังนินทาฉันอยู่ไหมฉันอุตส่าห์ช่วยขนาดนี้แล้วอะ ที่พูดอย่างนี้แสดงว่าคนคนนั้นไม่ใช่คนใจบุญใจดี ที่แท้จริงเพราะคนใจบุญใจดีที่แท้จริงจะต้องเป็นคนใจบุญใจดีที่ให้ไปแล้ว ไม่เป็นการให้แบบแลกเปลี่ยน หรือ ให้แบบหวังผลไง เช่นให้เพื่อหวังชื่อเสียง ให้เพื่อหวังให้คนอื่นมาตอบแทน เช่นเวลามีการเลือกตั้งสสสจเวลามีการเลือกตั้งสทอบต.สมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนตำบลท้องถิ่นนั่นนี่นู่น เราจะเห็นการซื้อเสียงซึ่งมีไหมมีเป็นธรรมดา แต่เดิมการซื้อเสียงนี่ใช้วิธีการซื้อน้ำปลาซื้อพริกซื้อปลาร้า ซื้อเกลือซื้อข้าวของ พร้อมกับเบอร์ของสมาชิกผู้สมัคร <laughs> แนบเอาไว้กับน้ำปลาไปวางไว้ที่หน้าบันได ตอนหลวงพ่อ เป็นเด็กๆอ่ะ อยู่ป.4 ป.5 น่ะกลับจากโรงเรียนเอาเห็นน้ำปลา เห็นพริกเห็นเครื่องใช้เครื่องครัวต่างๆพร้อมกับเบอร์ผู้ สมัครรับเลือกตั้งอยู่ในถุงนั้น เราก็ถามแม่ถามพ่อว่านี่คืออะไร อ๋อ มันเป็นสินน้ำใจ ของคนที่เขามาหาเสียง เขาก็อยากให้เราเลือกเขา เขาก็ฝากของใช้ของสอยสมัยก่อนไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนเสียงด้วยเงินนะ มีแต่ของใช้ไม้สอยทั้งนั้นสมัยก่อนมีจริงๆมีจริงๆ แต่สมัยนี้อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี เราย่อมรู้ดีนะทุกคนย่อมรู้ดีที่สุด การขอแบบนี้หรือการให้แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการให้แบบหวังผล ให้แบบต้องการ คะแนน การที่ให้แบบนี้เรียกว่าเป็นการให้แบบแลกเปลี่ยนไม่ใช่เป็นการให้คือการสละออก ให้แบบนี้เรียกว่าเป็นการให้คือการลงทุนนะ แต่ถ้าให้เพื่อผู้อื่นพ้นจากความทุกข์นั่นคือการให้ ที่บริสุทธิ์หรือถ้าเป็นบุญก็ต้องเป็นบุญที่บริสุทธิ์ ก็ภาษาบาลีเรียกว่า นิพ พัทธทานะ หรือนิพพัทธทานหรือการสละออกแบบไม่มีเยื่อใย การสละออกหรือการให้แบบไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ได้มีใจเยื่อใยหรือผูกพันใดๆทั้งสิ้น เรียกว่าเป็นการให้แบบไม่หวังผลสิ่งตอบแทนนั่นเอง นะ อันนี้เรียกว่าบุญบริสุทธิ์เพราะนั้นโยมจะได้เห็นคนใจบุญใจดีอย่างที่หลวงพ่อพูดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับโยมแล้วนะ ขึ้นอยู่กับโยมแล้วนะ เราจะสามารถเห็นคนใจดีเราสามารถเห็นคนใจบุญ มากมาย แต่คนใจบุญใจดีที่เราเห็นเนี่ยเป็นคนใจบุญใจดีแบบหวังสิ่งตอบแทนหรือไม่ ก็ขอภาวนาให้โยมได้เห็นคนใจบุญใจดีจริงๆที่ให้แบบไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนั่นเอง การให้อย่างไรชื่อว่าเป็นการให้แล้วคนคนนั้นเป็นผู้ให้ที่เป็นผู้ใจบุญ คนคนนั้นเป็นผู้ให้ที่เป็นผู้ใจดี ต้องดูที่ไหนดูที่เจตนา เราจะได้บุญมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับเจตนา ถ้าเรามีเจตนา ที่เราจะทำด้วยเจตนาที่ดีแล้วความดีก็เกิดแล้วความดีก็แปรเป็นบุญ บุญนั้นเป็นบุญที่เกิดจากเจตนา ความยิ่งใหญ่ของบุญ ไม่ได้วัดกันที่ จำนวนเงินเท่าไหร่ แต่ ความยิ่งใหญ่หรือความเป็นบุญใหญ่ ดูที่ไหน ดูที่เจตนาก่อนให้ ถ้าให้แล้วเป็นบุญนะ หรือเป็นผู้ใจบุญใจดี ดูก่อนให้ แล้วก็ดูขณะให้ แล้วก็ดูเจตนาหลังให้ ว่าการให้เหล่านี้เป็นการให้ที่เป็นบุญบริสุทธิ์นั้นจริงหรือไม่ บุญจึงเกิดจาก เจตนาจริงๆบุญเกิดจากเจตนา เวลาโยมไป ทำบุญ เวลาโยมไปให้ไปเสียสละไปแบ่งปัน ไปสร้างบุญสร้างบารมี บุญหรือสิ่งที่โยมทำหรือสิ่งที่โยมสร้างเนี่ย ดูที่เจตนา ไม่ได้ดูที่เงินว่า เราไปให้เราไปแบ่งปันเราไปเสียสละเราไปบริจาค เป็นเงินเท่านั้นเป็นเงินเท่านี้ โยมที่เป็น FC ของหลวงพ่อจะรู้ดีว่าหลวงพ่อเป็นยังไง ส่วนมากเวลาหลวงพ่อบอกบุญหลวงพ่อจะไม่ได้เน้นเงิน โยมต้องทำบุญเป็นเงินเท่านี้นะ โยมต้องทำบุญเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะ โยมต้องทำบุญเท่านี้เท่านั้น หลวงพ่อจะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้ ส่วนมากเวลาหลวงพ่อบอกบุญ ศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมบุญกับหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อจะพูดคำว่าโยมตามกำลังศรัทธาโยมนะ โยมเติมบุญสะสมบุญ แล้วโยมไม่เดือดร้อนนะ โยมทำบุญแล้วโยมมีความสุขโยมพอใจที่จะทำแล้วโยมทำได้ ตามจำนวนจตุปัจจัยที่โยมทำเนี่ย คือมันเป็นบุญมหาศาลเลยนะอยู่ที่ใจของโยม เราจะไม่เน้นว่าต้องเป็นเงินเท่านั้นเท่านี้ ทีนี้เวลาเราสร้างบุญสร้างบารมี หรือนำพาศรัทธาญาติโยมทำบุญอะไรต่างๆก็ตามนี่ หลวงพ่อจะไม่เน้นเรื่อง เงินเป็นเท่านั้นเท่านี้ แต่เรามีบัญชี รายรับการบริจาคเท่าไหร่ รายจ่ายเป็นเท่าไหร่ ส่วนเงินเหลือเอาไปไหนเราจะมีบัญชีเก็บไว้ทุกเรื่องที่เราได้บอกบุญศรัทธาญาติโยม แต่จะไม่มาประกาศให้เป็นตัวเงินให้รับทราบ ใครอยากทราบเขาก็จะทักไปขอหรือโทรไปถามอันนี้เราโอเคเราก็จะตอบแต่ถ้าให้มาประกาศ มาบอกนี่นู่นนั่น มันก็เกินวิสัยแล้วก็ดูไม่งดงามในความเป็นพระสงฆ์ของเรา เวลาเรานำพาศรัทธาญาติโยม สุทธิอสุทธิปัจจตังนานโยอัญญังวิโสทเย บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตัว ไม่มีบุคคลอื่นคนใดจะรู้ว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่ เราก็เก็บหลักฐาน การทำบุญรายจ่าย เก็บหลักฐานการรับบุญเป็นรายรับ เอาไว้ให้โยมเวลาสอบถามจะได้ตอบโยม แต่จะไม่มาโพสต์ พร่ำเพรื่อเช่น ได้เงินเท่านั้นจ่ายเท่านี้เหลือเท่านี้เท่านั้นไม่พร่ำเพรื่อ อยากให้โยมติดตาม ธรรมะหลวงพ่อมหาน้อยมากกว่าไปคิดถึงเรื่องเงินเป็นมากเป็นน้อย จตุปัจจัยมีแต่นำไปทำบุญไม่เหลือหรอกโยม แต่ละครั้งที่บอกบุญศรัทธาญาติโยม ก็จะไม่ค่อยมีเหลือมีแต่ใช้จ่ายหรือไม่ก็ถวายพระ ถวายเณรทำบุญต่อไป เป็นค่าน้ำค่าไฟต่อไป เรานำจตุปัจจัยไปใช้ในทางที่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่ดีงามและแน่นอน ก็ไม่เป็นไร ใครสอบถามแล้วก็ตอบไป เพราะฉะนั้นเจตนาการทำบุญเนี่ยของศรัทธาญาติโยมก็ดี เจตนาของหลวงพ่อที่บอกบุญไปก็ดี หลวงพ่อเลยอยากให้ดูที่เจตนา 1. บุญนั้นจะเป็นบุญหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจตนาก่อนให้ ว่ายินดีที่จะทำตั้งแต่แรกไหม ยินดีที่จะทำบุญตั้งแต่แรกหรือไม่ ถ้าเจตนาดีหรือยินดีจะทำบุญตั้งแต่แรก แสดงว่าโยมเป็นผู้มีบุญดีบุญงาม และเป็นผู้ใจดีใจงาม เป็นผู้มีเจตนาดี บุญจะเกิด สมบูรณ์เต็มที่ถ้าเจตนาแต่แรกเรามีเรียกว่า ปุพพเจตนาหรือเจตนาก่อนให้เกิดขึ้นในใจ ได้ยินเสียงโฆษกประกาศประชาสัมพันธ์ ได้เห็นหลวงพ่อมหานรินทร์เทพท่านพูด ช่วยทาสีองค์พระนโยม ช่วยขัดสีฉวีวรรณให้องค์พระท่านสวยงามนโยม ร่วมบุญติดไฟโซลาร์เซลล์เพื่อส่ององค์พระให้ท่านมีแสงสว่างยามค่ำคืนเกิดความสวยงามต่อผู้พบเห็นนะโยม ในใจโยมคิดแวบเลย โอ้โห โยมอยากทำบุญด้วยเจ้าค่ะ ตามกำลังศรัทธา มากน้อยไม่เป็นไร แสดงว่าโยมได้บุญในเบื้องต้นเรียกว่าบุพเจตนา ขณะที่สองคือขณะให้ ในขณะที่โยม กำลังกด เลขบัญชี 662-670-2297 50 บาทจำนวนเงิน โอนเข้าบัญชีนี้ขึ้นชื่อพระมหานรินทร์เทพหลวงพ่อมหานรินทร์เทพ จิตใจเลื่อมใสและเบิกบานและมีความสุข หลับตามองเห็นองค์พระแสงสว่างสวย ถ้าเสร็จแล้วพระคงจะขาวสะอาดสวยงามสดใสแน่นอน ไม่คิดเสียดายเมื่อกดปุ่มบริจาคเงินหรือทำบุญ ไม่เสียดาย เหมือนโยมอารีไดเกิลเนี่ย โยมอารีไดเกิลกดปุ่ม ถวายสติกเกอร์ วันละ10 ดอลลาร์ โยมไม่มีใจเสียดายเลยมีแต่สาธุ สาธุโยมปลื้มใจมากโยมได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์รายการธรรมะ ใน YouTube ของหลวงพ่อมหานรินทร์เทพ ในรายการสดอนุโมทนาบุญ โยมปลื้มมากในขณะที่โยมร่วมบุญนะ นั่นแสดงว่าโยมเป็นคนใจบุญจริงๆไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆเพราะเราจะเป็นคนใจบุญหรือเป็นผู้มีบุญมาก จะต้องดูที่เจตนา ก่อนให้อยากจะทำ จริงๆขณะให้ ขณะทำทำแล้วมีความสุขจริงๆให้แล้วทำบุญแล้ว รู้สึกมีความสุข3ขณะเลยนะ คนนั้นจะเป็นคนใจบุญคนนั้นจะเป็นคนใจดีใจบุญใจงามดูที่เจตนาของเขานะ หลังให้มีใจเบิกบาน นึกถึงบุญที่ทำไปเมื่อสักครู่ นึกถึงบุญที่ทำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วหรือปีที่แล้ว หรือตอนไหนที่นึกถึงมีความสุขตลอดทุกครั้งที่คิดถึง อย่างนี้ชื่อว่าผู้นั้นเป็นคนใจบุญใจดี คนใจบุญหรือคนใจดีเป็นคนอย่างไร นี่ก็เล่าให้โยมฟังละ ถึงกลางรายการพอดีพอดี ฝากศรัทธาญาติโยม ฝากศรัทธา ญาติโยม ว่า โยมอย่าลืมนะ ประสงค์จะร่วมบุญอุปถัมภ์ใดๆก็แล้วแต่ เลขบัญชีนี้เลยนะ 662-670-2297 ธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 662-670-2297 ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีชื่อจริง ไม่ปลอมชื่อใครมา <laughs> ชื่อจริงของหลวงพ่อโยมสามารถร่วมบุญได้ตามเลขบัญชีนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์โยมสามารถร่วมบุญผ่านเลขบัญชีนี้ได้ หรือโยมจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ กองทุนเผยแผ่ธรรมก็ร่วมบุญผ่านเลขบัญชีนี้ได้ หรือประสงค์จะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพติดกัณฑ์เทศบูชาธรรมของหลวงพ่อ ก็สามารถร่วมบุญผ่านเลขบัญชีนี้ได้เลยนะคุณโยมนะ หรือไม่ก็โอ้โหต้องการเบอร์โทรศัพท์หลวงพ่อนี่ไง 0991953644 0991953644 เป็นเลขบัญชี พร้อมเพย์ด้วยนะ ใครอยากร่วมบุญก็สามารถบริจาคผ่านพร้อมเพย์ได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลย แล้วก็ใครมีไลน์ แต่ยังไม่มีไลน์หลวงพ่อสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรหลวงพ่อได้เลยว่า 0991953644 ส่วนใคร มีความประสงค์จะโทรศัพท์สอบถามพูดคุยก็สามารถโทรได้ที่ 0991953644 นะ คือตอนนี้หลวงพ่อโอนสายโทรศัพท์ เป็นเบอร์หลวงพ่อแล้ว อันนี้คราวนี้เวลาโยมโทรศัพท์มาก็จะไม่ไปเจอเลขาละถ้าโทรมารับสายคือหลวงพ่อรับสายเองนะคุณโยมนะหลวงพ่อรับสายโทรศัพท์เองถ้าอยู่ในที่มีคลื่นก็จะสามารถรับสายโทรศัพท์ได้ ส่วนใครที่ มีความประสงค์จะ แอป เรียกว่า WhatsApp นะก็สามารถที่จะ แอดไปที่ WhatsApp ได้บวก66 0991953644 ก็จะสามารถแอด WhatsApp ได้หลวงพ่อก็มี WhatsApp ให้โยมได้ติดต่อสื่อสารสำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะคุณโยมนะ นี่เลยนะ แล้วก็มีช่องทางที่โยมจะสามารถติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเราได้ นะเป็นบุญเป็นกุศลแบบนี้เลย ชื่อว่าเป็นคนมีบุญนะ เป็นคนมีบุญใจบุญเราก็ใจบุญใจดีใจสะอาดใจบุญทุกครั้ง ทีนี้ คนที่เป็นคนใจบุญใจดีเป็นคนอย่างไรอีก สังเกตคนใจดีคนใจบุญให้สังเกตที่ไหน สังเกตที่รอยยิ้ม และปิยวาจา ปิยวาจาคืออะไร ปิยวาจาก็คือวาจาคำพูดเป็นที่น่ารัก รอยยิ้มของผู้พูด รอยยิ้มของผู้ให้ ปิยวาจาของผู้ให้ชื่อว่าคนคนนั้น เป็นคนใจบุญใจดี โยมรู้ไหมว่าบางครั้งเนี่ย เราไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะ การเป็นผู้ให้บางทีก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว การให้ที่ยิ่งใหญ่ คือ ให้อภัย บางคนให้เงินให้สิ่งของมากมาย แต่ในใจไม่เคยให้อภัย อันนี้ใจเป็นมารเลยนะ การให้ที่ยิ่งใหญ่ต่อไปก็คือให้ธรรมะเป็นทาน หรือธรรมทาน การให้ธรรมะเป็นทานไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องเป็นนักเทศน์นักพูดเหมือนหลวงพ่อไม่จำเป็นต้องไปบวชหลายๆพรรษาหรือบวชเป็นมหาปริญญาก็ไม่จำเป็น การให้คำแนะนำที่ดี การให้คำพูดที่ดี รวมถึงการให้คำพูดที่สุภาพอ่อนน้อม ให้คำพูดที่งดงามให้คำพูดที่ดีเป็นปิยวาจา เพื่อให้คำพูดเรา สร้างประโยชน์ให้กับคนรอบข้าง ให้เขาได้ฟังแล้วรู้สึกสบายใจ สิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นการสร้างบุญสร้างบารมี สะสมเป็นบุญบารมีให้กับเราทั้งสิ้น เรียกว่าเป็นการให้ ที่งดงามหรือให้ที่ดีงาม เพราะบางทีการเป็นผู้ให้ ไม่จำเป็นต้องให้สิ่งของไม่จำเป็นต้องให้เงินทอง อะไรมากมายนะ เราให้ความสุขให้รอยยิ้ม ให้เสียงหัวเราะให้ความจริงใจชื่อว่าเป็นการให้ของผู้ที่ มีใจดีใจงามใจบุญ โยมรู้ไหมว่าอานิสงส์หรือผลแห่งการทำความดี หรืออานิสงส์แห่งการที่เราเป็นคนใจบุญเนี่ยมีอานิสงส์ยังไงบ้าง คนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเนี่ย ก็มักจะเป็นคนที่ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็อยากไปช่วยเหลือ คนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อใจดีใจงาม จะเป็นที่รัก ของเหล่ามนุษย์และเทวดา จะเป็นที่รักของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิต แม้ว่าจะเดินทางไปที่ไหนๆก็ตาม ก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลือ และมักจะมีมิตรภาพที่ดีงามเสมอๆคนที่ใจบุญใจดี เวลานอนหลับ หลับสบายหลับอิ่มหลับลึก ไม่ฝันร้าย เพราะเป็นคนใจดีใจบุญต้องเป็นผู้ที่ประกอบด้วยเมตตา ประกอบด้วยเมตตานะโยม ถ้าเราเป็นคนใจบุญใจดี แสดงว่าเราเป็นคนมีจิตใจที่มีเมตตา แล้วขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีเมตตา เป็นผู้ที่สร้างเมตตาอยู่ในใจ คนคนนั้น จะได้รับอานิสงส์การแผ่เมตตา หรือการมีเมตตา คนที่มีเมตตา หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข คนมีเมตตา จักเป็นที่รัก ของเหล่า มนุษย์อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย หากว่าต้องการมิตรภาพที่ดีงาม เราสามารถได้เรียนรู้และรับรู้และมีมิตรภาพจากคนเหล่านั้นได้ และสิ่งสำคัญที่สุดคือความสงบใจ เพราะ คนให้ใจจะเบาใจจะกว้าง ส่วนคนหวงแหนหรือตระหนี่ ใจจะหนักใจจะคับแคบ ถ้าอยากเป็นคนใจบุญใจดี ให้เป็นคนที่มีความสงบใจ ใจเบาใจกว้าง แล้วความสุขจะบังเกิดขึ้นนะคุณโยมนะ จิตที่คิดจะให้เบากว่าใจที่จะเอา ฉะนั้นการเป็นคนที่ มีใจบุญสุนทานหรือเป็นคนใจบุญใจดี เริ่มต้นง่ายๆได้ที่ความคิดของเรา จะเป็นผู้ให้ในวันนี้วันหน้าเราจะเป็นคนที่ใจดีต่อไป อนุโมทนาศรัทธาญาติโยมที่ติดตามรับชมรับฟังรายการนะ เป็นคนใจบุญใจดีเป็นคนอย่างไร สามารถย้อนกลับไปฟังได้อีกครั้ง ขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้วคุ้มให้แคล้วคลาดทุกภพสุขผ่องอานุภาพพระธรรมรัตน์ดังฉัตรทองช่วยปกป้องคุ้มกันพยันตรายอานุภาพสังฆรัตน์เฉกฉัตรโชคบันดาลโรคร้ายดับระงับหายร่มราชาพระบารมีที่เพลิดพายบันดลบันดาลให้อยู่ยืนยอดตลอดไป ขอความสุขความเจริญความมั่งมีในธรรมจงบังเกิดมีกับศรัทธาญาติโยมสาธุชนของหลวงพ่อ บุญใดๆที่ญาติโยมได้สร้างได้ทำขอบุญนั้นๆส่งผลให้โยมได้เจอแต่คนที่ใจบุญใจดีนะโยม เดินทางไปในทิศทางไหนไปที่แห่งหนตำบลใดไปในที่ใดๆก็ตาม ขอให้โยมได้เจอคนใจบุญใจดีใจงามอย่างหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเป็นผู้สร้างบุญสร้างบารมี ไปไหนๆก็มีแต่คนรู้จักไปไหนๆมีแต่คนรัก หลวงพ่อ เจออุปสรรคมากมายแทบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่ทำไมหลวงพ่อรอดมาได้เพราะหลวงพ่อเป็นคนใจดีใจบุญและมีเมตตา เราเป็นคนใจบุญใจดีมีเมตตาจะเป็นเสน่ห์มหานิยม ผีรักผีหลงผีคุ้มครองไปไหนท่านบอกว่าเทวดาและผีสางนางไม้จะคุ้มครองให้เราทุกคนด้วยขอเจริญในธรรมจงมาเกิดมีกับทุกท่านอนุโมทนาบุญนะ